เห็นไหม
เอาเสร็จเลยไหมเอา
แล้ว
อุกาสะวันทามิพันเต
วันตาภิพันเต
สัพพัง
พัง
อปาราทัง
อปาราคัง
กมะทะเมพันเต
พันเต
มะยากตัง
มะยากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามินา
สามินัง
อนุโมทิตพัง
อนุโมทิตพัง
สามินา
สามินัง
กตัง
ตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
ไมหัง
หัง
ทาตพัง
ทาตพัง
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
กราบลงสุภาพกายเนวาจา
กายเนวาจา
ไปนอกนอกลงไปอันนี้ ไปนอกนอก
สังเคสังเคปุกัมมังปะกตังมะยายัง
สังเคปุกัมมังปะกตังมะยายัง สองไป ไปกับสิยก
สังโฆปฏิคันหาตุ
สังโฆปฏิคันหาตุ
อัจยันตัง
อัตยันตัง
กาลัน
กาลัน
กะเรสัง
กะเรสัง
วริตุง
วริตุง
วสังเค
วสังเค
กราบ
ฮัลโหล
สิ่งที่หลวงปู่อยากได้ไม่ใช่อามิตรอย่างเดียว หลวงปู่อยากได้ ให้ทุกคนปฏิบัติเพื่อบูชาหลวงปู่นำดวงวิญญาณหลวงปู่สิมีความสุขในทิพยวิมาน ก็เมื่อเห็นลูกหลาน เคารพนบนอบเห็นลูกหลาน มีธรรมะเห็นลูกหลานมีน้ำใจ ลูกศิษย์รุ่นใหญ่มีน้ำใจให้ลูกศิษย์รุ่นน้อยลูกศิษย์รุ่นน้อยเคารพลูกศิษย์รุ่นใหญ่นั่นคือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ต้องการที่สุด ไม่ใช่จัดงานศพยิ่งใหญ่โตมโหฬารแต่ลูกศิษย์ผิดกัน กูรู้แบบนี้กูไม่ตายดีกว่าแล้ววะ เอาอีหลี อันนี้เว้าในฐานะอาตมาเป็นครูบาอาจารย์ สอนลูกศิษย์ลูกหาหลายคือกัน สิ่งที่อยากได้ก็คือเห็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นคือสิ่งที่ครูอยากได้ สิ่งที่พ่ออยากได้สิ่งที่แม่อยากได้ เว้าอยู่นี่นั่งอยู่นี่ก็มีแต่พ่อแต่แม่บ่มีพ่อแม่คนใดอยากเห็นลูกหลานผิดกันแม่นบ่ ฉะนั้นมื้อนี้ลูกศิษย์ลูกหาเฮาเด้อ ให้ปฏิบัติบูชานำยาอามิตรบูชาอย่างเดียวสิ่งอามิตรบูชานี่ทำดีมาก ต้องขอใช้คำว่าดีมาก very good ภาษาฝรั่ง ถ้าเฝ้าภาษาสวยกะ ยังป่อน สิ่งที่ทำนี่ดีมาก นะที่ปฏิบัติบูชาครูบาอาจารย์นี่อามิสบูชาหลายอย่างดอกไม้ อะไรต่างๆประดับประดาตกแต่งงดงาม พุ่น อันนี้ทำนี่สุดยอดดีมาก สิ่งที่เราจะทำให้ดีมากก็คือการปฏิบัติเพื่อบูชาคุณของหลวงปู่พ่อครูเฮา เด้อ ฝากน้ำพี่น้ำน้องน้ำพ่อน้ำแม่ซ้ำนี่ละบัดนี้สิแลบัดนี้เพิ่นมนมาแลมันสิหมดเวลาแม่งนี่ทุ่มครึ่งแล้วนะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ อาจิลังบัตยังกายโย โอวะกายเฮานี่มันบ่เที่ยงจีลังการโยมเอ๋ย สังขารคุณมวลมีสุดท้ายมรณะเสียน หูได้ยินก็หนักตึงตึงบ่คืนในไหลคาอีกทั้งแขนและขาบอกให้ย่างแท้แท้ มันนั่นก็บ่ไป นี่ละธรรมชาติได้สันแต่งดอกลงมา สาธาเอ้ยสิมังมีเงินตาหรือยากจนกัน ยากจนก็ตามแทง พี่น้องเอ๋ยคันว่าเวลาแย่เมื่อถึงการต้องแปรเปลี่ยน ศรัทธาโยมเฮ็ดจังใดก็บ่มอมสุดท้ายต้องจีไฟ สิ่งที่เหลือฝากไว้จากกายที่เพพังคือคุณนั่งความดีประดุจแนวแทนลางนะวางสังข